สวัสดีครับทุกคนครับ4 โมงนะครับ ว่าได้แล้วอยู่ นะครับมาถาพอสามารถเนาะ4 โมงโทรมาบางยาว่า น่าจะ4-5 ทุ่มมันมา โอ้กัน4-5 ทุ่มนี่เราเกรงใจผมแล้วว่า ให้ผมเอาของมาฝากไว้ที่ทางขึ้นเพิ่นว่า กระสันกระเสียวของมาฝากเราไว้แล้วเพราะคันมัน4-5 ทุ่มแล้วผมนั่งอยงเสียผมกับบ่ไหวกัน นะครับเพราะว่า ขอติดตามขึ้นไปเล่านะทางเจ้าที่เขาไม่ขึ้นไปครับ เขาบอกอยู่ข้างล่างนะครับผมก็ทานได้เศร้าครับ นี่ก็ สีค่ำแล้วนะ กระสันก็คงต้องกลับแหละครับ เพราะว่า นะให้เล่าอยู่นี่แหละนะ ให้เราอยู่ประกวดเพราะว่าตอนนี้เท่าที่ฟังมาเราบอกว่า เขาประกวดรุ่นน้อยอยู่ นะครับ รุ่นน้อยก็กำลังประกวดตอนนี้ ยังมันแล้วฮะ รุ่นน้อยแล้วก็ต้องรุ่นกลางอีกนะครับ ของเรามันรุ่นสูงวัยนะครับ รุ่นสูงวัยก็สีน่าจะเป็นรอบสุดท้ายนะฮะ อ้าวนี่ครับพี่น้องเวิร์กพอยครับ เนี่ยของพ่อสำราญ กระเป๋าเสียพาแล้วครับ ก็เป็นห่วงอยู่ดอกนะครับ แต่ว่าคิดอย่างไรล่ะ สิทาฮอด4-5 ทุ่มก็คือสีบ่คือ เพราะว่า ตอนนี้เขาประกวดรุ่นน้อยอยู่ นะครับ เอาเรายางมาพอดี <laughs> เป็นยังไงพอ
เขากำลังแข่งรุ่นน้อยอยู่
แข่งรุ่นน้อยอยู่บ่
รุ่นเฒ่าเนี่ยน่าจะเป็นสุดท้ายหมู่
โอ้ยกับ4-5 ทุ่มหมดแล้วสิล่ะ
ก็บ่รู้คือกัน แต่ว่ารุ่นเฒ่าว่าหลายคนเด้ครับ
ฮะ
รุ่นเฒ่า
4-5 ทุ่มเลยบ่
รุ่นเฒ่าว่าหลายคน
อ๋อ โอ้ย บาดนี้พ่อยังได้บาดนี้
ก็ หลานสิมาฮับอยู่หลานชายสิมาฮับอยู่
ร้านซ้ายใช่ไหมครับอยู่บ่
หลานอยู่สมุทรปราการ
อ๋อประสานเข้าไปแล้ว ครับสันนะ
ครับ
อ๋อได้เบอร์อะไรเนี่ย N206 โอ้
ครับ
ไม้ทองคำเอ้า ผมก็เป็นกำลังใจให้พ่อสู้ๆนะครับผมก็เต็มที่แล้วละเมื่อนี้ก็ได้มาเป็นกำลังใจให้พ่อ
ครับ ครับ เดี๋ยวจังไดสิส่งข่าวดอกหวังว่าคงจะได้3,000
ครับขอให้ 3,000ครับพ่อ
หวังเด้นี่หวัง เดี๋ยวจังไดสิส่งข่าว
ครับพ่อครับได้
แล้วเกรงใจว่าคุณ นิคมอาจจะค่อยโดนเกินไปนะว่าจะเสร็จนะอาจจะกลับบ้านก่อน
ครับพ่อ ครับพ่อฉันก็สู้ๆครับมันโดนกะนั่นแหละกะนั่นแหละเอา ครับผม ไปแล้วครับ โอ้ นะครับ เข้าห้องอัดครับ ว่าแต่เด็กน้อยนะครับว่าได้ถึงผู้ใหญ่อยู่ของเรานี่ก็สิ4-5 ทุ่ม
ผู้เฒ่าก็ประมาณ4 ทุ่ม 5 ทุ่ม
ผู้เฒ่า4-5 ทุ่ม เอาสัมพ่อเนาะ
เดี๋ยวเอาเด็กน้อยก่อน
เอาเด็กน้อยก่อน
วัยรุ่น
วัยรุ่น
แล้วแต่ดอกบางเที่ยเขาก็เอาผู้เฒ่าก่อน
เออ ครับผม
รุ่นที่หลังก็ได้
อันนี้ตั้งแต่เช้าเลยเนี่ย <laughs> ตั้งแต่เช้าผมก็นั่งถ่ายยังโตเตโตเตเขาไปขึ้นไปเขาว่าไม่ลงทะเบียน
แม่นออกมาแล้วเบิ่งนี่
ครับผม
เพราะว่าเขาจะเด็กน้อยก่อนนะเด็กน้อยเด็กน้อยเด็กน้อยเขารีบกลับนะเด็กน้อยงอแง
ครับ เอาเด็กหน่อยก่อน เอานี่แหละครับพี่น้องครับก็ฝากพอสำราญไว้ได้ อ้อมจิตอ้อมใจพี่น้องครับตอนนี้ก็ผมคงต้องกลับเพราะว่า นะครับเราบอกว่า ประมาณ3 ทุ่ม4 ทุ่ม4 ทุ่ม5 ทุ่มนะแล้วนะฮะ ก็เลยก็เป็นห่วงอยู่ว่าสิว่าคันแล้วแล้วบ่บ้านคันเลิก4-5 ทุ่มโทรหาผมได้เพราะผมก็เลยมาสแตนบายแต่ว่าเราบอกว่าจะเอาหลานเรามานะครับ เอาหลานเรามาครับนะครับหลานอยู่สมุทรปราการ ก็โอเคครับสละ ก็ตามนั้นนะครับผมก็คงต้อง นะ ไปเฮ็ดงานต่อไป <laughs> นะหาทำข่าวการเมืองต่อไปนะหาเฮ็ดงานต่อไปหาถ่ายคลิปต่อไปมื้อนี้ก็อีกหนึ่งมื้อเนาะในการที่มาส่งกำลังใจครับพ่อสำราญนะครับ หนึ่งมื้อหนึ่งวัน ที่แรกเพิ่นก็ให้ผมอยู่ทานี่แหละครับผม พ่อสำราญก็ได้ ผมอยู่ทาเป็นหมู่เล่าเนาะแนวคนมาต่างจังหวัดคันบ่มี หมู่มานำก็สิ เก้ๆกังๆคือว่าเนาะ ผมก็ทาแต่เช้าเพราะว่าผมก็ อย่างหน่อยเพิ่นมาหาเฮาเฮาก็ต้อนรับแค่เพิ่นนั่นล่ะ บัดทีนี้เพิ่นก็ติดต่อหลานเพิ่นได้นะครับทางสมุทรปราการว่า นะ ติดต่อหลานเพิ่นได้แล้วก็เวลามันก็ แฮ่ง บ่แล้วจักเทื่อเนาะ4 โมงแล้วก็ยังบ่แล้วเทื่ออยู่ เพิ่นก็ติดต่อหลานเพิ่นได้เพิ่นก็เลยว่า เก่งด้วยความเกรงใจละ พอเพิ่นติดต่อหลานได้ว่าหลานสิมารับเพิ่นก็เลยว่าเอ้าซั่น คุณนิคมก็กลับซะเพิ่นนะเกรงใจเพิ่นว่าอยู่หมดมื้อแล้ว <laughs> ผมก็เป็นห่วงอยู่ดอกผมก็ว่าคันมันทิ่มไปก็ให้เราอยู่คนเดียวก็เก้ๆกังๆก็สิ ไปอยู่ไสน้อก็สิว่าคันอยู่คนเดียวเนาะ ผมก็เลยท่าอยู่นี่แหละครับบัดพอดีเพิ่น4 โมงเพิ่นติดต่อหลานเพิ่นได้เพิ่นก็เลยเอ้าอย่างน้อยก็ได้พี่น้องมาซอยมาอยู่เป็นหมู่แล้ว หลานเพิ่นกำลังเดินทางมาครับ จากสมุทรปราการ ก็เลยว่า เอ้าซั่นน่ะ เฮาก็กลับซะ <laughs> เพิ่นก็ว่าให้คนนิคมกลับซะซั่นเพิ่นว่า เพราะว่าเดี๋ยวหลานสิมารับดอกเพิ่นว่า ก็ซั่นก็แล้วแต่อันพ่อเด้อก็เลยว่าคันพ่อต้องการความช่วยเหลือผมก็ยินดีละนะครับก็อยู่นำอยู่จนปิดรายการก็ได้แต่ว่านั่นล่ะคันมีผู้มาซอยมีผู้มาดูแลมีผู้มาเบิ่งผมก็ กลับเพิ่นตั่ว <laughs> สำหรับพี่น้องนี่ฮะใต้ถุนลานจอดเวิร์กพอยต์ ก็กลับเพิ่นตัวนะ นะครับ เรื่องของเรื่องเนี่ยคือว่า เพิ่นบ่ไปแกล้งเขาว่าเฮาสิมาอยู่นำนะว่าเฮาสิมานำเพิ่นบ่แกล้งเขาคันเฮาแกล้งเพิ่นแกล้งเขาเขาก็ขึ้นได้ขึ้นไปอะนะเพิ่นมาแกล้งเพิ่นมาแกล้งอยู่หน้างาน นะครับ นะที่แรกเพิ่นก็ว่าสิมีพี่มีน้องมีคนผู้นี้หมอลำมานำกันละหลายคน เอาไปมาบ่มี <laughs> นะเพิ่นก็มาคนเดียวเพิ่นนะครับ แต่ว่าพอเพิ่นก็โอ้ยเนี่ยหัวใจศิลปินหัวใจลูกทุ่งครับ มักร้องเพลงนะครับ นะครั้งนึงในชีวิตเนาะก็อยากเป็น อยากนี่แหละครับขึ้นเวทีใหญ่ๆจังซี่ล่ะนะ ก็ถือว่า เป็นความ สมมาตรปรารถนาของเพิ่นครับกลับมาได้ขึ้นเวทีใหญ่ๆเนาะนะเวิร์กพอยต์นะครับ ก็ดีใจนำเพิ่นครับพี่น้อง เอ้านี่แหละครับก็คง ได้เท่านี้ละนะเป็นกำลังใจกับพ่อสำราญเด้อ จังไดก็ได้สู้ๆครับให้ได้เข้ารอบนำเพิ่น ให้ได้3,000นะครับ มื้อนี้แอปหน้าก็คงเดินทางกลับก่อนนะเดี๋ยวเพิ่นว่าสิส่งข่าวดอกได้บ่ได้ก็ได้เพิ่นว่า คันบ่ได้ก็หาประสบการณ์ไปเรื่อยๆครับก็คง นะไปเรื่อยๆนะครับ นะเพราะว่าเอา นะตราบใดที่เรานะไม่ท้อสักวันหนึ่งจะเป็นของเราเนาะก็พอเนาะ เอาขอบคุณกำลังใจขอบคุณสุปูสุคนครับนี่ออกจากรั้วเวิร์กพอยต์ละ ไปเดินทางกลับสวัสดี บ่ต้องห่วงแล้วนะครับเดี๋ยวหลานเรามาครับนะ มันติดต่อหลานได้แล้วหลานมันมาครับ ขอลงคลิปกันเด้อไปเดินทางกลับครับบัดนี้ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับวันนี้มาเป็นหมู่พ่อสำราญที่เวิร์กพอยต์นะครับไมค์ทองคำ ไมค์ทองคำ3ใบเพิ่นว่า ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับ